ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับ
ก็ชอบไงถึงมาตัด <laughs> ที่โน่นมันตัดไม่ถูกใจก็ไม่ตัด
ลูกค้าชื่อคุณอะไร
วิมลค่ะ
มาจากที่ไหน
สามัคคี ถนนสามัคคี
ครับ
ประชานิเวศสอง
อยู่ดาวไหนอะ
ก็อยู่แถวประชานิเวศสองอะใกล้ๆที่บอก
จังจังหวัดอะไรล่ะ
จังหวัดนนทบุรี
เอานนทบุรี
เออนนท์
แล้วเที่ยวแถวประชานิเวศนนทบุรีไม่มีร้านตัดผมยังไงครับ
มีใกล้ๆบ้านด้วย ซีกันด้วย ก็ต้องไปไดเขาสระเขาอยู่นั่นแหละ
เอ้าเหรอ
แต่เขาไม่ถูกใจเวลาเขาตัดนะ
เหรอ
อืม
เลยต้องดันด้นมาหาช่างใหญ่
ใช่
แล้วมาตัดผมกับช่างใหญ่แล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
อืมก็สบายใจแต่ก็เสียเงิน
ก็เสียเงิน เอาดูทรงผมดิ ดูข้างหลังเห็นความทุยไหม
ค่ะ
มันถึงไหนอะความทุยถึงไหน
อืม ต้องทุยก็ถึงที่บ้านใช่ไหม
ถึงนู่นน่ะซอยสามัคคีนู่นน่ะ
ไม่ได้สองอืม
เห็นไหม
อ้ายทุยไม่เป็นไรหรอกขอให้มันหน้าหัว
ขอให้มันดูแลง่าย
เออ ดูแลง่ายๆ หัวเรามันแบนจะเอาทุยมันมันก็ไม่นั่นหรอก อืม
อืม
แต่ถ้ามันถูกใจที่ว่า เออ ตัดแล้วมันมันถูกใจชอบอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีเราบอกช่างแถวบ้านจะเอาอย่างนี้นะมันไม่ได้อย่างที่
มันทำไม่ได้ใช่ไหม
อืมก็ทำไม่ได้ไง
เพราะช่างวัยรุ่นหรือเปล่า
ก็วัยรุ่นก็มี
อืมวัยรุ่นมันทำได้ที่ไหนนะตรงนี้
ไม่รู้เขาทำยังไงเขามัน
จะไปรู้ได้ยังไงเราไม่ใช่ช่าง
ใช่รู้ได้ไงไม่ใช่ช่าง
เออเพราะทำไม่ได้ก็คือไม่ได้
อืมมันทำไม่ได้อ่ะ
เขาไม่เรียนมาเขาทำไม่ได้หรอก เรียนต้องเรียนมานะตรงนี้
ก็บางทีขี้เกียจมาก็ต้องตัดแต่ตัดไปอย่างนั้นแหละที่บ้านอ่ะอืมก็ตัดกับเขาดัดกับเขาอยู่นั่นแหละ
เหรอ เหรอ
อืม ก็รู้จักกันน่ะ
แล้วสบายหัวไหมเนี่ยตัดแล้วอะ
สบายหัว
โล่งหัวไหม
อืม
ทนมาได้ยังไงตั้งหลายเดือนผมโคตรลกมากเลย
ก็
ผมหนามไปดัดมาไปตำสีมาเปื่อยหมดแล้วผมเนี่ย
ไม่เคยหวี
นี่ก็
ไม่หวีเลยผม
ไม่หวีต่างหากโอ้โห
ตื่นมาเอายางรวบเลย
คิดดูช่างใหญ่ซอยผมอ่ะสองชั้น ช่างใหญ่ก็ไม่หวีนะช่างใหญ่บิดตัดรวบตัดยกเอาฝาตัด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 ให้มันออกอย่างนี้เลย
เออ
ง่าย
ก็ไม่ต้องไปหวีหวีมันหวีบ่อยๆผมมันร่วงไง
เออ โอเองก็ยังไม่หวีเลย ช่างใหญ่ก็ไม่หวีเหมือนกัน
อ๋อ
นี่คือเคล็ดลับ
ผมมันร่วงก็เลยตื่นมากันรวบเลย
รวบเลย
ถ้าหวีเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ร่วงมาเป็นหอบเลยมันก็ก็มันก็ไม่มีผมไง
ครับ
ก็เลยแบบ อืมตื่นมารวบอย่างเดียว
ครับ
ให้เขาไปสาเขาบอกมันก็จับแล้วค่อยๆดึกนั่นเอา
ขอสักเพลงได้ไหม
หืม
ขอสักเพลงได้ไหม
ร้องไม่เป็น
จบกัน
จบกัน
เอาขอหวยก็ได้เอาใบหวยหน่อย
โอ้ยไม่ใบไม่เป็นเนี่ย
แอบซื้อมาเท่าไหร่งวดที่แล้วซื้อมากี่หมื่น
ใบไม่เป็น โอ้ยอย่าให้เห็นเลยบัตรเลยเนี่ยเต็มเลย
เต็มเต็มโพยเลยโพยเต็มกระเป๋า
โอ้เยอะ
เยอะ
เออโอนเงินก็เมื่อวาน
เคยเคยเคยถูกหวยมากที่สุดเท่าไหร่
อืม เคยถูกกันเหรอ
ครับ
แค่สองแสนกว่าบาท
กี่หวยอะไรสามตัวตรงหรือว่า
อืมสองตัวสมัยนั้นเคยถูก
สองสอง เหรอแต่ต
ศูนย์เก้ามีคนมากระซิบบอกที่บ้านอะนะว่า
ครับ
อย่าลืมนะศูนย์เก้าแล้วก็เขาหันมาที่ลืมศูนย์เก้าแล้วก็ออกบ้านไป ซื้อกับเพื่อนบอกฝากซื้อห้าพันนะบอก โอ้ย เดี๋ยวค่อยนั่น เดี๋ยวค่อยซื้อเราก็ตัดใจซื้อสองพันสองพันห้าก็พอ
อืม
สามพันมีลูกชายมีฝันอยู่ที่โอ้โหฝันมันหวยออกทะเบียนรถเขา
เป้งเลยไหม
อืมเขาซื้อตัวละห้าคูณห้าพันน่ะ
ตอนนี้เงินสองแสนยังอยู่ไหม
ได้มา อืมกันคืนไปหมดแล้ว ข้าวเนื้อเราไม่กี่รอบแล้วโอ้ย
เอาเนื้ออีก โอ้โหงั้นก็ไม่ต้องซื้อแล้วทำมาหากินแล้วกันนะพี่น้อง
ข้าวเนื้อ เออ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
ค่ะค่ะค่ะ
ยิ่งอยู่นานเดี๋ยวซื้อซื้อหวยกันเยอะอีก <laughs> เดี๋ยวหมดอีก
เดี๋ยวฝันดีจะโทรมาบอก
จ้า แจ๋วร้านกำเนิดซาลอนก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 เขตสายใหม่กทมนะครับ หาไม่ยากนะ ถ้านั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสะพานใหม่ ออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตร ร้านอยู่ขวามือนะครับ ร้านก็เปิด 10โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะ ให้จองคิวเข้ามานะครับ ช่างใหญ่ตัดผม 1,000 บาท ช่างอู800 นะครับ ช่องทางติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์จองคิวด้วยตัวเองก็ได้ 0625483999 และ 0819856234 นะ Line แอดนะครับ at sign นะ K A S M อ่านว่ากะเสมนะครับ ชื่อจริงของช่างใหญ่นะนะครับ ก็ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
เขาชื่อชื่อใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดี ใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี โอ้รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้งกลับไปไม่ใช่แค่ตัดผมยังมีเล็บทองแต่งให้สวยงามดูแผนทุกทรงมือจะดังเขาก็ยังติดดิน ยืนนับเดินแบบถึงนาที เปิดรับลูกค้าไม่หยุดไม่หย่อน มาเมื่อไรก็ได้ไม่มีวันพัก เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี โอ้รับรองงาม